สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีคำถามเหมือนกันนะคะที่ส่งมานะคะ บอกว่าโดยทั่วไปแล้วเราสามารถป้องกันการเกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้หมออยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Nutraceutical หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติบำบัด หรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้สารอาหารนะคะทำให้มีฤทธิ์เหมือนยานะคะ วันนี้เนี่ยหมอก็จะดีใจอย่างมากเลยนะคะ ที่จะอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโอเมก้า3นะคะ หรือเราเรียกทั่วๆไปภาษาไทยง่ายๆ ก็คือน้ำมันปลานะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยใช่ไหมคะว่าอาจจะเคยทานอยู่เคยได้ยินหรือว่ามีอยู่ที่บ้านนะคะ น้ำมันปลาเนี่ยมันจะมีประโยชน์อยู่ 2-3 ประการด้วยกันนะคะ อันที่1ก็คือจะช่วยลดอาการอักเสบนะคะของบริเวณเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดทั่วร่างกายเลยนะคะ มักจะมีการอักเสบได้จากสารพิษต่างๆนะคะ เช่นแสงแดด หรือสิ่งที่เป็นสารพิษต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ผู้ที่สูงวัยนะคะ ก็จะมีไขมันไปเกาะบริเวณเส้นเลือดที่อักเสบนั้นนะคะ ก็จะเกิดให้เป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์โอเมก้า3นะคะ ในการป้องกันอัมพาตอัมพฤกษ์นะคะ หรือป้องกันโรคหัวใจนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องพิจารณาทานได้สำหรับผู้สูงวัยนะคะ อีกอันหนึ่งที่มักจะมีคนถามเสมอนั่นก็คือนะคะ โรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นะคะ การทานโอเมก้า3ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันได้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มโรคซึมเศร้าต่างๆนะคะ หรือนอนไม่หลับนะคะ โอเมก้า3ก็คือคำตอบด้วยเช่นกันนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยคุณหมอทางด้านจิตเวชก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ หมออยากจะเพิ่มอีกนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บปวดเมื่อยนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อหรือบริเวณกระดูกนะคะ โอเมก้า3ตัวนี้ตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพที่ดีในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็บริเวณข้อต่อต่างๆด้วยเช่นกันนะคะทำไมต้องเป็น Unicity นะคะ เพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ความบริสุทธิ์ของสารนะคะ เนื่องจากว่าโอเมก้า3เนี่ยผลิตจากปลาน้ำลึกนะคะ เราก็จะต้องมีความสนใจในเรื่องของโลหะหนักนะคะ เช่นสารเมอร์คิวรีนะคะ ซึ่งอาจจะปนเปื้อนมากับสารนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหนังสือ reference ของอเมริกานะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีความตระหนักในด้านสุขภาพดูแลร่างกายนะคะ ถ้ายังไงก็ inbox กันมาได้นะคะ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ